ป๊าดมันไข่บ่น่ะ
บ่แม่นมัน
โอ
มันเขาล่ะ
้ มัน มันหอย
<laughs>
ป๊าดพู้นน่ะพี่น้องโชว์พี่น้องเบิ่งหนะครับ มีมันมันพร้อมพี่น้อง
มันเป็นอัน
โอ้ สีแหม
เนื้อมัน
พู้นน่ะครับผม โอ้ คำใหญ่ๆเลยครับ อืมโอ้ย
อืม
น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม มีไข่มันคือกันส้มๆนี่ เขาเอิ้นไข่อิหยังมันพี่น้อง ส้มๆนี่ บ่รู้เพิ่นเอิ้นหยังเนาะ แต่ก็แซ่บพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม
ค่ะ สวัสดีเจ้า
ป๊าดพี่น้องเอ้ยลงทะเลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บักหอยพี่น้องเอ้ยหอยเชลล์ครับผม
ป๊าด เมนูโปรดเจ้า วันนี้เมนูโปรด นานๆได้กินเนาะนี่
สดๆจากท่าเรือเลยครับผมโอ้ยพุ่นน่ะ
แต่วันนี้มาเสนอด้วย นึ่งเนาะ
ครับผมลวกเอาพี่น้อง
เป็นนึ่งนึ่งลวก
โอ้
อืม พี่น้องเอ้ย
ยตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยบอกเอ็มๆเลยครับผม <laughs> มาเด้อมาเด้อครับกินนำกันครับผมโอ้ยมื้อนี้
วันนี้มีน้ำจิ้มรสเด็ดเจ้าพี่น้อง
ซีฟู้ดพี่น้องเอ้ยสู่ชาวออม
ลมหนาวจักน้อยเป็นอย่างเจ้า
พุ่นน่ะโอ้โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่เลยครับหอยแหมโอ้
อ
ย
ื
กินข้างนอกพี่น้องลมแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้เป็นลมเป็นฝนครับผม
ม เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน
เอาแม็กใส่มึงดูพี่น้องพุ่นน่ะเอา
อืม หอยหวานเจ้าหอยหวาน
ใส่จั่งซี้เลย
โอ้ย
มาเด้อครับมาเด้อไปจั่งซี้เลยครับผม
นี่มันสุกแล้วมันก็จะฮดนะเจ้า ไม้ไม้นี่เต็มเลยนะพี่น้องเอ้ย ป๊าด
ป๊าดโถเบิ่งแหน่
คุยคุยตุ้ยตุ้ยนะ
พู้นน่ะหน่วยหน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องนะ
อืม
พู้นน่ะ
อืม
โอ้ยพู้นน่ะน้องเอ้ยบักใหญ่ๆเลยครับ
กินสดๆจังซี่สาวว่าแซ่บนะพี่น้อง
ครับจิ้มครับผม
แบบได้มาแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดสุกกินเลยจังซี่นะเจ้า
อื้อฮือ
อืม ไงบ้างคะ
อื้อฮือ
พี่น้องโอ้ย มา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 พี่น้องเอ้ย
สุดยอดครับผมป๊าดโถพู้นน่ะน้ำจิ้มแหม
อืม
อื้อฮือ
อือหือ ยกสองนิ้วยกสองนิ้ว
อืม หอยมันสดพี่น้อง กึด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 เลยครับ ดูนะ เอาแบบ
อันนี้ลวกแป๊บเดียวลวกแป๊บเดียวพี่น้องลวก
สุกพอดีพอดี สุกแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้
อือหือ
เพราะมันสะดุ้งน้ำมันซื่อครับพู้นน่ะ
สุกล่ามไปกับบัดดีนะพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ ต่อมา
อืม
ป๊าด
ว้าว
ป๊าด บ่ได้กินมาง่ายเลยพี่น้อง
อืม
ของแพงของแพงพี่น้อง โดนกินเทื่อนึงเฮาพู้นน่ะ อื้อหือ
ชีจ้าสูซ่าขนาดพี่น้อง
อืม
สูซ่าขนาดเลย
พู้นน่ะหน่วยบักใหญ่เลย ป๊าดคืองามแท้วะ
อืม ตัวใหญ่นะพี่น้องเอ้ย สองนิ้วสองนิ้วมือคนเด้อ
สองสามนิ้วพู้นล่ะเนาะโอ้
อันนี้สุกแล้วนะนี่ฮดป๊าด
ย พู้นน่ะ ตัวมันแหม อืม รุ่นนี้บ่ต้องเอาเขียวเลยพี่น้อง
บ่ต้องขี้แล้วโอ้ยบ่ต้องมามีขี้เลย
พู้นน่ะ
โอ้ ตุยดุยตุยดุยเลยพี่น้อง
เต็มคำเลยครับ
ตุยดุยตุยดุยเลยเจ้า
เอ้
อื
ย
ม
ยั่วๆพี่น้องเลย <laughs> ถูกใจสาวออมขนาดพี่น้องเอ้ยเมนูนี่
ตัวใหญ่ๆจังซี่เลยพี่น้อง
พู้นน่ะ
อืม
พี่น้อง
ปาดบ่าวแม็ก
อื้อหือ อืมสดแฮง
นัวนัว หวานจุกจุกจวกพี่น้องเอ้ย
อืมหวานบ่หยาบเลยไหมอื้อหือกึดกึดกึด
กึดลึดกึดลึดกึดลึดกึดกึด
เนื้อหวานขนาดพี่น้อง พู้นน่ะโอ้ย
อืม คุ้มค่าพี่น้องคุ้มค่ามันเนี่ย
โอ้ย
บ่าวแม็กไปเฝ้าท่าเรือมันเจ้า
โอ้ยอันนี้
อือหือ
อยากสุกเกินไป บ่เป็นหยัง
อืม
อืมพู้นน่ะพี่น้องโอ้
กินได้เรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
สำหรับคนชอบกินอันนี้หอยเชลล์
สองกิโลพี่น้องอืม
อันนี้งามงามพี่น้อง งามงาม
ป๊าด
เนาะ
พู้นน่ะป๊าดมันไข่บ่น่ะ
บ่แม่นมันมันเขาล่ะ
โอ้ มันมันหอย
<laughs>
ป๊าดพู้นน่ะพี่น้องโชว์พี่น้องเบิ่งหน่อยครับ มีมันมันพร้อมพี่น้อง
มันเป็นอัน
โอ้สีแหม
เนื้อมันฮะ
มาครับผม โอ้คำใหญ่ๆเลยครับอืมโอ้ยื
อ ม
น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม มีไข่มันคือกันส้มๆนี่เขาเอิ้นไข่อิหยังมันพี่น้อง นี่ส้มๆนี่ บ่รู้เพิ่นเอิ้นหยังเนาะ แต่ก็แซ่บพี่น้อง
อืม
อืม
พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง อืม อืม
บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย เต็มถาดอยู่
โอ้ ตรงทะเลพี่น้อง อื้อฮือ ป๊าดโถ
วันนี้ก็อากาศสิบกว่าองศาเจ้าพี่น้องเอ้ย เย็นอยู่ฝนตกเนาะ
อืม
อ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง
ืม
นี่
อืมหวานครับ พุ่นน่ะ
โอ้ย
อื้อหือ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อื
บอกแล้วว่าอย่ากินมันสิติดใจ
ม
พี่น้องเอ้ย มีโอกาสมาใดนี่
อืม
หามาชิมลิ้มรส ชิมลิ้มรสกันนะพี่น้องเอ้ย
หอยเชลล์ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะเจ้าพี่น้อง
แซ่บ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังใจให้กันทำช่องต่อไปนะเจ้า
พู้นน่ะ
ทั้งเพจ บ่าวแม็กพากิน แล้วก็ YouTube บ่าวแม็กพากินคือกันเจ้า
ครับผมเบิ่งพี่น้อง
อืม ลูกบวบแท้ตัวหนึ่ง
บ่
<laughs>
อื้อฮือ
หืม เกลี้ยงสะอาดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มันก็จะมีแบบเออ
เนื้อหวานขนาดครับ
เวลา เวลาได้มามันก็จะมีนี่หน่อย เราก็ล้างเปลือกล้างอะไรนะพี่น้อง
เนื้อนี่หวานอีหลี โอ้ เข้าท่าพี่น้องเอ้ย ลองกินแบบนี้เลย จั่งซี้เลยพี่น้องคือหอยแครงนี่ครับ โอ้พู้นน่ะ
มันใหญ่ มันอวบ มันกินง่ายกว่าหอยแครงเยอะ
อืม
หอยแครงหอยครางตัวใหญ่ๆมันก็จะออกเหนียวๆหน่อย แต่อันนี้บ่เหนียวเลยเจ้า
อืม
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด อื
น้ำจิ้มก็นัวขนาดพี่น้องเอ้ย
ม
ตัวบักใหญ่ใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้
ป๊าด
ตัวใหญ่ใหญ่เลยครับ
กินยังไงให้หมด
พู้นน่ะ
ใหญ่เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ใหญ่เลยครับผม
อืม
เห็นไหม อืม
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 กินข้าวน้ำสไปซ์จักหน่อย <laughs> อ่ะพี่ค่ะ
อืม
ว้าพี่น้องเอ้ย
หอยแหม เนื้อบักใหญ่เลย
หืม
อืม
อืม
อ๋อ
อืม
โอ้
ช่วยกันอีกหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวแม็กเอ้ย
เอาเลยครับเอา ย่องเลย เหรอ ตัวใหญ่นะครับ
อืม ปลาเท่า เอาสู้ๆ
อืม
คุ้มค่าคุ้มราคาอีหลีพี่น้องเอ้ย
ตัวอ้วนๆเลยพี่น้อง
อ้วนคักกินง่ายพี่น้อง
อืม
ไม่มีขี้เลนไม่มีอะไรพี่น้อง
อ๋อกินเบิดหลายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจครับผม
เจ้า
กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้พี่น้องเอ้ย
เจ้า
พ่อแม่เฮ็ดกับสาวออมเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้เบิ่งครับผมหาของกินแซ่บๆมาให้เบิ่งครับ
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้า
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็
แล้ววันนี้เราสองคนก็
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย พี่ชาย